โอเค ร้าน Gas Heaven ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราเจอละ วันนี้เราอยู่กับตัว The Spirit นะครับ แล้วก็ Perk Save the Best เอ้ยทำอะไรพังวะ อ๋อ เปิดกล่อง อยู่กับ Save the Best นะครับ มาดูกันว่ามันจะฟันไวขนาดไหนนะ น้องรินเนี่ย เฮ้ย หาย หลอก เขารู้ว่ะ เฮ้ย เป็นเหยื่อเราด้วยนะเนี่ย ทำไมผมต้องเจอเหยื่อคนแรกเลยวะ เอา Save the Best มาเนี่ย กับ perk ตะเกียงนะครับ ไหน ตรงนี้เลย เอ้า หาย นี่ไง อ่ะ ยืนรอ <laughs> ยืนรออะไรอะครับ <laughs> ยืนใกล้ไป โอเค เห็นเม็กอยู่หลังบ้านเล็กเลย นี่ไง โอ้โห เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราได้เพิ่งได้1 stack เอง แล้วก็ตะเกียงก็ไม่ได้ด้วย เราไปมัวไล่ ไอ้คนที่เป็นเหยื่อ เฮ้ย เหมือนจะมีกัดปากด้วยนะ นี่ไง กัดปากเหรอ ไป ไม่มีบาร์บีคิวด้วยดิ น่าอยู่ตรงเครื่องนี้เลยครับ เนี่ย เครื่องนู้นเลย มันก็จะเสร็จแล้วตอนนั้นอะ โอเค เอ้ย ปั่นก็จะเสร็จแล้วนะเนี่ย พวก โอ้โห ใคร คอเด็ด แกก็ปั่นไวเหมือนกัน นั่น เอ้า เฮ้ย สเต็ปนี้ท่านได้แต่ใดมา สเต็ปโหดเกิน หลอก นี่นะ <laughs> เจอหลอกคืน โอเค เราเปิดแผลได้ละ เราเฟดตามนะครับ เอาหาย อ๋อ ทางนู้น อุ้ย มาชนกันพอดี โอเค อยู่ไหนกันอีก เฮ้ย เอาเหยื่อเรานี่หว่า ไม่เอา ไม่เอา ได้ตั้ง4โทเค็นละ เดี๋ยวมันลดลงไป โอเค เจอละ เจอเมก หยุดรถตรงนี้เลย นี่ไงดาบพี่ยาว 18 กิโล วางไม้ดักเลยวะ ดักหน้า นี่แหละ <laughs> ดักหน้า เสร็จไปอีกเครื่องแล้ว เหลือ2เครื่องครับตอนเนี้ย โอเค เราแขวน2เราได้เปรียบแล้วนะ แขวน2เลย เฮ้ย อาเมก เฮ้ย ทำไมคนนี้เขาเดินแบบวับวาบวะ โอเค 7 stack นะครับ อย่างเร็ว เดี๋ยวมีคนมาช่วยปะ ไอเหยื่อจะมาช่วยไหม ไว้นั่นไง อย่านะ ห้ามมาแตะ เอาละข้ามมาทำไม เฮ้ย โอเค เขาช่วยแล้ว เรากลับไปดีกว่า เราขู่แค่ครั้งเดียวพอเหยื่ออะ เหยื่อเราอะ ขู่แค่ครั้งเดียวพอ เดี๋ยว save the best เราลด น่าจะวางไม้นะ โอเค ดึงเลยเหรอ ดึงเลย ไปไหนละ รอยเท้า เฮ้ย หลังบ้าน เอ้า ไม่ใช่ นั่นเป็นเหยื่อ อ๋อ นี่ไง คนนั้นเหยื่อเรา มีแทงหลังปะ สวย โอเค 3คน เฮ้ย เหลือแค่คนเดียว เหลือแค่คนเดียวครับ ตอนเนี้ย เหลือแค่เหยื่อเราคนเดียวเลยนะ เห็นเขาวิ่งมาหลังบ้านใช่ไหม เอ้ย รอยเท้า รอยเลือดด้วย โดน โอเค <laughs> ดูดิวิ่ง วิ่งไม่คิดอะไรเลย ไป หมดเวลาละ หมดเวลาเล่นละ โอเค เฮ้ย ยังโหดเลยครับ Save the Best โอเคครับผม ร้านแก๊สเฮเว่นอีกแล้ว ด่านเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือชุดของน้องลินเรานั่นเอง <laughs> ผมได้ไปเปลี่ยนชุดมานะ ดูดิ เฮ้ย เปลี่ยนชุดมานี่แบบ ไม่น่าเปลี่ยนเลยครับ มันบังอะ บังทัศนวิสัยในการมอง ใครเป็นเหยื่อ น่าจะลอรี่นะครับ เป็นเหยื่อเราหรือเปล่า นะ น่าจะใช่ น่าจะมีแทงหลัง เอาคนนี้หนีก่อน เอ้า เจอเหยื่อ <laughs> เจอเหยื่ออีกแล้ว เจอเหยื่ออีกแล้ว อ่ะ ไหนๆก็เจอแล้วครับ ไปเลย ไปเลย ข้ามหน้าต่าง โอเค ไหนๆก็เจอแล้ว เอาสักแผลหนึ่งแล้วกันเหยื่อเนี่ย โชคดีจัด โชคดีจัดเจอแต่เหยื่อ โอ้โห เสร็จแล้ว ปั่นกันกี่คนวะน่ะ ปั่นกันทั้งหมู่บ้านเลยไหมเนี่ย รอยเท้า โอเคเฮ้ยอดัมเราเจออดัมครับ เอาอดัมก่อนแล้วกันน่าจะมีดิ้นฮุกหรือเปล่า จุติมาด้วยนะ โอ้ยเสื้อเปื้อนเลือดมันเลยกางเกงเปื้อนเลือดหน้าเปื้อนไหมเนี่ย ล้มสองอย่างไว ล้มอย่างไวครับ โอเคไป ดิ้นฮุกไม่ต้องใช้ อยู่ไหนละ เฮ้ยเหมือนเจอครับแอบแล้วก็เฟด เหมือนเจอคนอยู่ตรงนี้นะ ไหนวะไอ้นี่ไงรอยเท้า นี่ไงน้องเจนเจนโรเมโล น้องเจน ขอสักทีหนึ่งนะน้องเจน โอ้ยรีบไป <laughs> รีบฟันไปเมื่อกี้ รีบร้อนไงรีบร้อน ไปไหนเข้าไม้เหรอ โดนนะโดนนะสี่ stack เลยครับอย่างไว ไปรีบแขวนเลย โอเค เฮ้ย ใครเจ็บแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้ ไอเหยื่ออีกแล้วไม่เอาสี่ stack แล้ว เอา <laughs> อะไรของเขาวะ ปล่อยเขาไปก่อนแล้วกัน เขาเป็นเหยื่อเรา เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ครับ เฮ้ย ลอรี่ น้องลอรี่ยังไม่โดนสัก phase เลยได้ข่าวอ่ะ ยังไม่โดนสัก phase เลย5 stack เลยครับ ฟันไวแล้วก็ fade ไวมาก ไหนเข้าไม้เหรอปึ๊บ เกือบล้มไม้ทันนะ ไป เอาปล่อยตายเลย น้องเจนเราปล่อยตายเลยครับ อะไรครับเนี่ย มีใครอยู่ไหม เดี๋ยวขอเช็คให้เรียบร้อยกันครับ เหลืออดัมกับ เดอะไวท์ใช่ไหมโอเคช่วยกันแหละ ไหนไหนไหนใครช่วย โอเคหลังบ้าน เดี๋ยว เก็บ Save the Best อีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้เป็น7 stack แล้วก็ให้เขาแทงหลังนะเพื่อที่จะให้ขาแมงมุมไปอยู่ที่เขาแล้วเราก็ไปไล่เดอะไวท์ โอเคเฮ้ยเป็นตามแผนปะเป็นไปตามแผนที่ผมวางไว้ไหม Save the Best ได้7แทงหลังโอเค ขาแมงมุมขึ้นครับแล้วก็เราไปไล่คนอื่นเฮ้ยผมเขียนสคริปต์ไว้หมดแล้วว่ะผมอ่านเกมขาด เป็นไงอ่ะทุกคน <laughs> เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจัดเดี๋ยวไว้อยู่เครื่องนี้เนี่ยว่าแล้วไงตอนเฟดตอนนั้นอ่ะเราเห็นนะครับเห็นป่ะ8 stack แล้วครับ ตีอย่างไว แล้วก็เราได้แขวนเดาไว้ด้วย ได้ โอ้ยได้แต้มด้วย มาดิ รีบโอ้ยรีบตีไป โมโหแล้วนะน้องโมโหแล้วนะ น้องโมโหแล้วนะเดี๋ยวไว้ น้องโมโหอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ย น้องโมโหแล้วนะน้องไว้น้องไว้น้องไว้น้องโมโหแล้วนะ <laughs> มัน เฮ้ยตอน ดักหน้าดิครับ ทำให้พี่โมโหเหรอ ไปเลย สวย แล้วก็ทึบไม้แป๊บ เอ้ยเสร็จอีกเครื่องไหนอะข้างหลังเราเลย รอยเท้าโอเคช่วยกันละ เฮ้ย เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วอดัมฟรานซิส อดัมฟรานซิส หลอกไฟ มีดยาว18กิโล ตายยังเนี่ย โอเคยังไม่ตาย ขอดูมุมสูงกันนะครับ เครื่องนี้ปะ เฮ้ยเหมือนจะเจอรอยเท้า เฮ้ยเป็นเหยื่อมี เฮ้ยมันมีกุญแจด้วยนะเนี่ย มีกุญแจด้วย มันไม่ได้การละไม่ได้การละ มีกุญแจด้วย เอาล้มก่อนเลยไหม ล้มก่อนเลยไหมกระโดด สวย เอ้า โอ้ก็นึกว่าจะฟันไม่ได้ โอเคเหลือ4 stack เลยครับ save the best เรา เอาไปตาย ไปตายไปเลย หมดความหวังแล้วสิ เพื่อนไม่ช่วย เดี๋ยวไว้อยู่นี่ไหม โอเคเดี๋ยวไว้ เอาเราวิ่งมาให้ฟันเฉย มอบเลยเหรอ โอเคน่าจะจบแล้วมั้งเกมเนี่ย โอเค เก็บ4ได้อย่างสวยงามทั้ง2เกมเลยครับ ทุกคนก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครได้นะครับผม